สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับวันนี้ Honda CTX 700 นะครับนี่ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องข้างพร้อมกล่องท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดขาตรงรุ่นเลยนะครับผมกล่องข้างจะเป็นรุ่น SHAD SH36 นะครับ ส่วนกล่องท้ายจะเป็นรุ่น SHAD SH48 นะครับใส่หมวกได้2ใบ ส่วนใบข้างก็ใส่หมวกได้ประมาณ1ใบเต็มๆเลยนะครับซ้ายขวานี่ สำหรับกล่อง SHAD 48 เบาะพิงจะเป็น2ชิ้นบนล่างนะครับ คนซ้อนสามารถนั่งพิงได้สบายมากๆเลยนะตัวล่างนี่เขาจะรับช่วงเอวนะครับ ส่วนตัวบนนี้จะเป็นหลังช่วงด้านหลังล่างนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นขาตรงรุ่นสำหรับ Honda CTX นะครับ จะมีชุดจับ ให้เรียบร้อย ระบบล็อกสำหรับกล่องนะครับก็จะใช้ กดเปิดเดี๋ยวนี้ระบบล็อกแบบใหม่นะครับสำหรับตัว36จะเป็นดอกกุญแจชนิดเดียวกับกล่อง48แล้วนะครับ สามารถใช้ไล่ดอกใช้ดอกเดียวอ่ะใช้ได้ทั้ง3ใบเลยนะครับสำหรับ Honda CTX นี่กล่องข้างนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องข้างให้ดู ปึ๊บ กล่องข้างสำหรับตัว36จะเปิดจากด้านข้างนะครับ ชุดกล่องข้างเขาก็จะมีขอบยางกันน้ำให้รอบใบอยู่แล้วนะครับผม เปิดปิดใช้งานง่ายสะดวกมากน้ำหนักกล่องพวกนี้เบานะครับแล้วก็ได้ความจุที่ใหญ่ เข้ากับตัว48ใบท้ายเลยนะครับ สำหรับ Honda CTX 700 นะครับแนะนำชุดนี้เลย กล่องท้ายก็ใหญ่โตอลังการนะครับผม นี่ ชุดกล่องข้างตรงรุ่นเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับผม กล่องข้าง36จะเปิดจากด้านข้างนะครับ ชุดขาตรงรุ่นที่ร้านยังมีเหลืออยู่นะครับผมสนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับ Honda CTX นะครับผมขอบคุณครับ